สวัสดีครับผู้ชมครับช่วงนี้ TrueVisions Now ขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับเกมวันจันทร์ครับคู่ 18 นาฬิกาครับไปกันที่ทะเลหลวงสเตเดียมครับสุโขทัยเล่นกับการท่าเรือครับคุณปวินพุทธสุรโรจน์และกับผมธีรยุทธ์บันนองสารับหน้าที่บรรยายครับ เกมเริ่มครับจากทะเลหลวงสเตเดียมครับสุโขทัยเล่นกับการท่าเรือนะครับในชุดสี แดงล้วนครับ สีโรจน์จีโอใส่ครับแล้วให้มา ดูตรงนี้ครับ เหน่ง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 ยิงขวาโอ้โห เลอสันเทียมราชครับฝั่งท่าเรือไม่มีใครเข้านะครับ
ปูโตที่อยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดเขาก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปบีบอะไรมากด้วยครับโอ้โหลูกนี้ถือว่า สื่อสารกันพลาด
บอลของท่าเรือคืนหลังจากกริดรอโฉบแล้วไปแล้วครับติดเครื่องนะครับจากกริดเพชรพิลมจากกริดควบพาขึ้นมาครับจากกริดในกรอบยังไม่มีมาต้องรอและข้ามด้านไกลเห็นจอห์นบาโจเอาบอลลงครับบาโจวางเท้าซัดลูกนี้โอ้โห ว้าเอาละครับดูบอลสุโขทัยครับ เลอสันเปลี่ยนไปทางซ้ายกับซีโรจน์นะครับซีโรจน์พาขึ้นมาตัดในมาแล้วจะขอลองเองแล้วครับบอลติดบล็อกและปาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหวรชิต ให้มา จ่ายยัดมาเนี้ยสุบนันเติมมาครับโอ้โหลูกนี้ มาจุดโทษเลยครับ แต่มีเหมือนจะมีธงก่อนโอ้โหนึกว่าเป่าจุดโทษมาไม่เชื่องเท้า บอลยาวของสุโขทัยทางขวาดอดมาแล้วครับอภิชาติเดนหมานมองหามาเตอุสเปิดโด่งๆมาเตอุสติกโขกโอ้โห ว่านี่คือหนึ่งในทีเด็ดของสุโขทัย ดูบอลเปิดมาได้โขกลงติดเซฟซ้ำไม่ดีหลุดครับโอ้โหไม่ได้ครับ ลอสนาดูโมย่าเหลือเชื่อครับ
ครับคือมันเหลี่ยมซ้ายครับยิงไม่ถนัดนะครับกลายว่ายิงหลุดกรอบ
บาโจปั่นลูกนี้ สมพรยศต้องบินทุบทิ้งออกไปครับเตะมุมของสุโขทัย ขยับมาเล่นริมเส้นแล้วอาสนาวีก็ไปข้างในบ้างครับบดินทร์สับขาหลอกแล้วเปิดโดนมาโคกคนเดียวครับเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะสอดมาของ โนบรุชิมุระครับการท่าเรือตีเสมอได้ 1-1
โอ้ ประกบตัวกันพลาดเองด้วยครับผู้เล่นของสุโขทัยคือไปพะวงกันตรงดูบูย่ากันหมดนะครับ
จากกฤษทุ่มไกลมาครับมาดุสโคกเช็ดเอาด้านไกลถึงแล้วซ้ายสิโรดครับโอ้โหไม่ได้ ว่า แล้วก็ จบครึ่งแรกตรงนี้เลยนะครับ อ้าวมาดิอุสไถมาได้แล้วได้ยิงโอ้โหร้ายกาจจริงๆครับมาดิอุสครับ
ยิงตามน้ำลูกนี้ต้องบอกว่า คมด้วยนะครับโอ้สมพรยศก็ เซฟไม่ไหวครับ
แล้วดูโอกาสของชัยวัฒน์นะครับได้บรรจงเปิดยัดมาเสาแรกแล้วแปรเปลี่ยนทางโอ้ได้ครับโอ้โหโนโรชิมระสอดมา จิ้มลูกนี้ครับ
คล้ายๆกับประตูที่ท่าเรือได้ในครึ่งแรก คือไปพะวงกับศูนย์หน้าของท่าเรือนะครับไปคราวนี้ไปพะวงกับทาเดลี่
ปัดออกมาบอลไปเข้าทางของฝั่ง สุโขทัยนะครับแล้วดูตรงนี้โอกาสได้เปิดมาโจโมงเรียบร้อยครับโอ้โหสุดมันจริงครับคู่นี้ ว่าตัวเล็กที่สุดในสนามนะครับสอดมาโขกให้สุโขทัยนะ
ช่วยเซฟไม่ไหวแล้วครับ
ที่เติมขึ้นมาเปิดเนี่ยเป็นสุรวิทย์โลกาวิทย์นะครับ
ครับ
โอ้โห ผู้สินหมดได้แล้วแต่คือมันมีประตูแล้วก็บวกเช็ค VAR ผู้สินเตรียมเป่าแล้วครับจบเกมครับโอ้โหสุดมันครับคู่นี้ ที่ทะเลหลวงสเตเดียมครับสุโขทัยเอาชนะการท่าเรือได้ 3-2 ครับ